คือ คนเนี่ย มีหลายแบบ นะฮะเขาอาจจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคนแบ่งเป็น3ประเภท คือแบบที่1คน คนไม่ฉลาดคนโง่นะฮะคนโง่ คนโง่แต่ขยัน คนโง่แต่ขยันเคยเจอไหม <laughs> ชีวิตเราเคยเจอไหมคนโง่แต่ขยัน มีไหม ฮะ
เออ
คนโง่แต่ขยันเคยเจอไหม
อ่าคุณ
คุ้นๆอาจจะมีเพื่อนบางคนเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะ คือ ไม่ค่อยฉลาดแต่ว่าขยันนะมีความขยัน ปกติแล้วคนโง่แต่ขยันเนี่ย ครูหรือว่าถ้าเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยเป็นคนที่เราต้องไปดูแลเขาอะคนประเภทเนี้ยเราจะไม่ชอบครับ เราจะไม่ชอบ เพราะพูดด้วยไม่รู้เรื่องฮะ <laughs> พูดด้วยไม่รู้เรื่องแล้วก็ชอบขยันครับขยันแบบไม่ดูตาม้าตาเรือคือแบบหาเรื่องมาให้ตลอดอย่างเงี้ยคนโง่แต่ขยัน ปกติแล้วเราไม่ค่อยชอบคนแบบนี้นะฮะ ลองสังเกตดูนะ แบบที่สองคือ คนโง่และขี้เกียจอันนี้เคยเจอไหมคนโง่และขี้เกียจ น่าจะเจอเยอะป่ะอันนี้เป็นคนปกติไหม <laughs> คนโง่และขี้เกียจ หรือเปล่า <laughs> นะ
ก็อาจว่า
ก็มีบ้างอ่ะคนโง่ขี้เกียจนะมีพี่คิดว่ามีเยอะกว่าคนโง่และขยัน <laughs> เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยขยันนะฮะ อันนี้เป็นธรรมชาตินะไม่ได้บูลลี่ใคร คนโง่และขี้เกียจเนี่ยวิธีที่จะดูแลเขานะ คือเราต้องกระตุ้นฮะ ต้องกระตุ้นครับ เช่นแบบว่า จูงใจอ่ะจูงใจทำกิจกรรม ทำกิจกรรม หรือว่าพาไปเที่ยวพาไปแบบถ้าเป็นการทำงานเราก็จะสอนงานด้วยการ on the job training ครับคือไปทำงานจริงๆแล้วก็ ให้เขาลงมือทำอ่ะเขาจะได้เรียนรู้จากการลงมือทำอะไรเงี้ยคนประเภทเนี้ย คือคนขี้เกียจต้องให้ออกแรงฮะต้องให้ฝึกฮะต้องให้พยายามฮะ นะ มันก็จะขัดเกลาความขี้เกียจแล้วก็ความ พอทำบ่อยๆจะชำนาญก็จะหายโง่ฮะอันนี้ธรรมดา นะ กลุ่มที่3คือคนฉลาดบ้างครับเมื่อกี้ไปคนโง่หมดแล้วนะ คนฉลาดและขยันฮะ <laughs> คนฉลาดและขยันเราดูแลเขายังไงฮะ คนฉลาดและขยัน มีไหมมีเพื่อนที่เป็นคนฉลาดและขยันไหม
อืม
มีใช่ไหมมีนะแล้ว เราต้องดูแลเขาเยอะไหมประเภทคนฉลาดและขยันเนี่ย
ไม่
ไม่เยอะเนาะถูกป่ะสมมุติว่า เราเป็นคุณครูแล้วเราสั่งนักเรียนที่เรารู้ว่าคนนี้ฉลาดและขยัน สิ่งที่เราจะทำบอกเขาคือเดี๋ยวเทอมนี้ครูจะสอนเรื่องนี้เธอไปอ่านหนังสือเล่มนี้มานะ แล้วจบถูกป่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเธอไปอ่านได้เองอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเธออ่านไม่เข้าใจเธอกลับมาคุยกับครูเองอะไรเงี้ยเพราะเธอขยันแล้วเธอฉลาดอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับ แต่ปัญหาของคนฉลาดและขยันมันก็มีนะ คนพวกนี้โดยส่วนใหญ่มักจะรู้ตัวครับว่าตัวเองเป็นคนฉลาดและขยันนะ <laughs> มักจะรู้ตัว พอรู้ตัวแล้วเขาก็จะแบบอีโก้เยอะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมอีโก้ มั่นใจในตัวเองเยอะ บางทีก็แบบไม่ค่อยฟังเสียงคนอื่นนะฮะ นะ เป็นแบบนี้นะ แบบสุดท้ายฮะน้องน่าจะเดาออกแล้วคือคนฉลาดและขี้เกียจครับ <laughs> กลุ่มนี้ก็เยอะ <laughs> พี่เชื่อว่าโรงเรียนน้องมีเยอะ เป็นไหมโรงเรียนเรามีเพื่อนอย่างนี้ไหม ก็มีนะจริงๆทั้ง4แบบมันมีคนทั้ง4แบบแหละถ้าเราสังเกตนะหรือบางทีคนบางคนเป็นหลายแบบในแต่ละสถานการณ์นะฮะ คนฉลาดและขี้เกียจสิ่งที่ต้องทำให้เขาคือให้ความท้าทายฮะ ให้ความท้าทายเพราะว่าเขาฉลาดไง เขาฉลาดแล้วแบบ ถ้ามันง่ายๆอ่ะเขาจะรู้สึกแบบ น่าเบื่อ เด็กๆอย่าทำมันเลยขี้เกียจไงขี้เกียจด้วยนึกออกไหมนึกออกไหม เพราะนั้นเราต้องให้ความท้าทายครับแบบ ให้งานที่มันยากเกินความสามารถเขาขึ้นไปอีก step หนึ่ง ขึ้นไปอีก step หนึ่งนะฮะ เพื่อที่ให้เขาแบบรู้สึกว่ามันประเทืองปัญญาฮะ ประเทืองปัญญาว่าแบบ เฮ้ยมันน่าทำว่ะ แต่มันก็ขี้เกียจนะแล้วทำไงอ่ะ เฮ้ยแต่มันน่าทำนะงั้นลงมือทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย พี่สังเกต ครูคณิตศาสตร์โรงเรียนเนี้ยมองนักเรียน โดยปกตินะว่าเป็นคนฉลาดและขี้เกียจครับ <laughs> เขาถึงให้โจทย์ลักษณะนี้มาทุกครั้งเลยพี่จะสังเกตว่าแบบ เฮ้ยมันจะยากเกินปกติ ระดับหนึ่งหรือบางทีหลายระดับเลย เพื่อที่ให้นักเรียนไปทำแล้วทำไม่ได้ หรือบางทีทำได้แต่ว่าเกิดคำถาม แล้วก็กลับมาคุย นะฮะ ตัวคนออกแบบ ไอ้ตำราชุดเนี้ยของโรงเรียนเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นครูรุ่นนี้หรืออาจจะเป็นครูรุ่นเก่าๆพี่ไม่รู้นะเพราะว่าตำรานี้มันก็ใช้กันแบบหลายๆปีถูกปะใช้มาหลายปีแล้วใช่ไหม แต่เขามีแนวคิดอย่างนี้ครับว่า นักเรียนเป็นคนฉลาดแต่ขี้เกียจครับ <laughs> โอเคไหมโอเคไหม อันนี้นอกเรื่องเราให้ฟังว่าแบบมนุษย์เนี่ยคนเรามีอย่างเงี้ยแหละมีประเภทเนี้ย ทีเนี้ยเราลองอย่างที่พี่เล่าอ่ะเราลองจัดตัวเราเองดูว่าเราน่าจะอยู่ในกลุ่มไหนฮะ